สวัสดีครับผมจะมาแนะนำการเล่นอินโทรเพลงคนธรรมดานะครับผม เพลงคนธรรมดาสำหรับเพลงนี้ก็เล่นอยู่ในคีย์ของคอร์ด E นะครับคีย์ปกตินะครับผมวันนี้จะมาสอนเล่นคอร์ดง่ายนะฮะ คอร์ดง่ายใช้คอร์ด C major เล่นก็ได้นะครับผม สำหรับเริ่มแรกนะครับให้จับคอร์ด C ก่อนเลยนะครับใช้นิ้วก้อยลงที่ สายที่สองนะครับผม แล้วก็สไลด์สายที่สองนะครับใช้นิ้วก้อยสไลด์สายสองลงมาช่องสามเป็น ช่องช่องห้านะครับ สไลด์มา ต่อไปด้วยก็จับคอร์ด C นะครับผมแต่ว่าจะใช้นิ้วกลาง สะกิดลงที่เส้นที่สามนะครับผม ดีดลง แล้วก็จับกลับมาคอร์ด C เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ใช้นิ้วกลางลงมาจับที่เส้นที่สี่เหมือนเดิมนะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ลงที่ E minor แล้วก็ สไลด์กลับคืนนะฮะ จับ E minor นะครับใช้นิ้วก้อยลง กดลงที่ สายที่สามนะครับ ต่อไปจะเป็นคอร์ด F นะครับผม ตีคอร์ดธรรมดาเลยครับผม ตั้งแต่วันที่เราพบเจอ กันมาฉันเตือนตัวเองว่าฉันเป็นใครเสมอ อ่าจะประมาณนี้นะครับผมก็จะแนะนำคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับลองฝึกดูนะครับผม ฝึกช้าๆดูก็ได้นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผมฝากไว้ก่อนแต่เพียงเท่านี้นะฮะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผม สวัสดีครับ